ดีครับผม มื้อนี้ผมก็สิพามาเก็บผักในสวนเนาะครับเนาะ ไว้อยู่ไว้กินครับ ช่วงนี้ก็มีผักหยังก็เก็บไปก่อนเนาะครับ มาครับพี่น้อง อันนี้ผักหุ่นไฮเนาะครับ ไปลวกกินกับป่นกับแจ่ว แต่บ่รู้ว่าทางอื่นเพิ่นเอิ้นผักอิหยังเนาะ นี่ครับ เป็นใบแบบเนี้ย ผักหุ่นไฮ แต่บ่รู้ว่าทางอื่นเพิ่นเอิ้นผักหยังครับ อยู่ในป่านี่แหละ ผมจะเก็บก่อนครับ แต่ยอดอวบๆ ครับ เดี๋ยวครับ พอลวกแล้วครับ ครับ ตอนนี้ก็ได้มา นี่ครับ กำหนึ่ง พอลวกกินกับป่นกับแจ่วแล้วครับ เดี๋ยวไปหาเก็บอันอื่นต่อครับ นี่ก็จะเป็นแตงไทยเนาะนะครับ มีอยู่สามสี่หมาก เน่าไปแล้วครับ หมากหนึ่ง พอได้กินครับ เบิดกะปลูกใหม่ พื้นที่น้อยๆ ครับ นะครับ ก็ผมเอามาปลูกอีกแล้วครับ แตงไทยคือกัน แต่เป็นหน่วยกลมครับบัดนี้ ตัดครับ ตัดไปบ้านครับ ไปให้ผู้อยู่บ้านกิน ให้แม่กิน ผมบ่กินนะครับ มันจืดโพด นี่ครับ โอ้ย หน่วยใหญ่เลย นี่สุกไป ให้มันเหลืองอีกหน่อยนะครับ เอาไปทีละหน่วยก็ได้ อยากเข้ามาเก็บใหม่ครับ เก็บอีกเฮา นี่ครับ ส้มป่อยครับ ใส่ต้มไก่ ผมบ่รู้ว่าทางอื่นก็เอิ้นอิหยังครับนี่ ส้มป่อย ใส่ต้มไก่ต้มหยังก็แซ่บครับ นี่ครับ ส้มป่อย ตัดไปก็พอกิน เบิดก็มาตัดใหม่ครับ บ่ได้ซื้อเขา เบิดยามใดก็ต้องตัดใหม่ครับ เดี๋ยวพาไปตัดอันอื่นต่อครับ ครับ ก็มาเก็บผักอีตู่ครับ นี่ครับ มันจะเป็นดอกแล้วครับ ตัดแต่งให้มันแตกใหม่ครับ ต้องตัดอันที่มันจะเป็นดอกออกครับ ถ้ามันสิแก่ นี่ตัดแบ่งพี่น้องนำครับ นี่ ผักอีตู่งามครับ ครับ สวนน้อยๆ ครับ ปลูกพอได้กินครับ เบิดก็ปลูกใหม่ บ่มีหยังหลายครับ เดี๋ยวไปเก็บกันเลยครับ งามๆ เลยครับ มาเด้อครับ พอดีมาใส่ เอาไปใส่แกงครับ ผักอีตู่ หรือใบแมงลัก ปลูกพอได้กินครับ บ่ได้ขายดอก เหลือกินก็ไปแจกครับ แจกพี่แจกน้อง ตัดแต่งง่ามันครับ ไม่ให้มันได้เป็นดอก ครับ ตอนนี้ก็ได้หลายแล้วครับ ผักอีตู่ เหลือกินครับ เหลือกิน เหลือเก็บ เหลือกินก็แบ่งให้พี่น้องครับ นี่ครับ พวน แต่งามๆ ครับ ครับ ปลูกพอได้อยู่ได้กินครับ ส่วนสองต้นนี้เก็บจากนี่ครับ พุ่มเดียวครับ สองต้นครับ ใส่แกง เดี๋ยวพาไปเก็บอื่นต่อครับ นี่มาตัดบัตเตอร์นัทครับ ตัดบัตเตอร์นัทไปหนึ่งครับ นี่ครับ ลูกงามๆ เลยครับ แก่แล้วครับ นี่ครับ นี่ไงครับ พอดีกิน นี่มันตัดสองหน่วยครับ นี่อีกหน่วยหนึ่งครับ นี่ครับ สองหน่วย บัตเตอร์นัทครับ ในพื้นที่สวนน้อยๆ พอได้อยู่ได้กินครับ เบิดก็ปลูกใหม่ กินเบิดก็เก็บใหม่ครับ บ่มีหยังหลาย สวนของเฮาครับ มีหยังก็ปลูกอันนั้นครับ อยากกินหยังก็ปลูกครับ นี่ครับ พื้นที่น้อยๆ ครับ มื้อหน้าพามาเก็บบักพริกครับ พริกในกระถาง ปลูกหน่อยๆ ก็ได้พอได้กินครับ ในพื้นที่สวนครับ นี่สิเอากลับบ้านครับ เก็บไปให้คนอยู่บ้านเพิ่นกินครับ นะครับ ผักอีตู่ ผักหุ่นไฮ แตงไทยครับ แล้วก็ใบส้มป่อยครับ แล้วก็อิหยังก็ <laughs> ชื่อหยังเนาะบาดนี้ ผมลืมซ้ำ บัตเตอร์นัทครับ อีกหนึ่ง งามเลยครับนี่ ยังเหลืออีกหลายครับ นี่เป็นไม้ นี่หน่วยใหญ่ พอได้กินครับ เบิดก็มาเก็บใหม่ครับ อยากกินอีกก็ปลูกใหม่ครับ ปลูกทีละต้นสองต้นครับ เพราะว่าพื้นที่เราน้อย จัดการให้ดีนะครับเนาะ มักคลิปแบบนี้ครับ กดไลค์ให้แหน่เด้อครับ กดไลค์ กดติดตาม เดี๋ยวมาถ่ายให้เบิ่งเรื่อยๆ เพื่อเป็นกำลังใจครับ หากิน หาอยู่หากิน ปลูกผักปลูกหญ้าแบบบ้านๆ ครับ วิถีบ้านๆ พ้อกันใหม่เนาะครับพี่น้อง สวัสดีครับ